ฮัลโหล สวัสดี random วันนี้มาแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> เนื่องจากเบื่อความรักตัวเองอยากมาอ่านความรักคนอื่นดีกว่า วันนี้เนาะเรื่องราวน่าจะเป็นเรื่องของอันนี้แอบเปิดไพ่มาดูแบบว่าคร่าวๆนิดนึงว่าเรื่องราวที่จะอ่านเนี่ยเป็นเรื่องราวของใคร ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องราวความรักของคนที่อยู่ในช่วง separation เนาะหรือว่ากำลังแยกย้ายกันอยู่กำลังห่างๆกัน จะ เริ่มมีการกลับมาคุยกันนะ ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเข้ามาดูเนื่องจากว่า เจอคนห่างๆหายๆจะกลับมาไหม จะมีการกลับเข้ามาคุยกัน และเป็นการกลับเข้ามาคุยกันแบบว่า Cupid Arrow ด้วย คือเหมือนแบบว่าเป็นการส่งพลังงานจาก เบื้องบนเขาเรียกว่าอะไรฟากฟ้า <laughs> หรือเขาเรียกว่าอะไร แบบว่าเหมือนเป็นพลังงานที่แบบว่าสอนรักปักดวงใจอะไรอย่างงี้อุ้ยใช้คำเก่าไปไหม เรียกว่าเป็นอาจจะเป็นข้อความเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ที่เป็นแบบว่าการคุยกันเนาะอาจจะเป็น text เป็น call อะไรมา เป็น message มา อาจจะเป็นทางออนไลน์ก็เป็นการคุยกันทางออนไลน์วิดีโอคอลอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ เซอร์ไพรส์นิดนึง แล้วก็เป็นสิ่งที่ ดึงดูดมาจากพลังงาน เป็นแบบพลังงานที่มาดึงดูดกันอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เป็น energy คร่าวๆ มาดูเรื่องราวที่จะเล่าดีกว่า เป็นความรู้สึกฝั่งเขากับฝั่งคุณกันเนาะ ความรู้สึกฝั่งเขา ความรู้สึกฝั่งคุณ อุ้ย พบเจอ energy ความรัก แต่อาจจะมองไม่เห็น <laughs> เป็น energy ของแบบ ความรัก กำลัง เขาเรียกอะไรความรักกำลังเบ่งบาน เป็นแบบ การเริ่มต้นใหม่การ reunion จริงๆสำหรับ random วันนี้เนาะ มาความรู้สึกเขา อืม เอ อุ้ยมันมีการกลับมาจริงๆด้วยเขาอะ ความรู้สึกเขาเขาน่าจะเป็นคนไกลเนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบ อยู่ห่างไกลกันแล้วกำลังจะเก็บของกำลังจะเตรียมตัวที่จะไปไหนสักอย่างแล้วก็อันนี้มันเป็นความรู้สึกเขาเนาะแสดงว่าเขาน่าจะวางแผนในการเดินทาง อาจจะเดินทางมาหาแล้วก็จะพาไปพบครอบครัวด้วยมีพลังงานของการวางแผนในการพาไปพบครอบครัว ประมาณนี้เลยขอดูความรู้สึกคนก่อน อุ้ย อุ้ยไว้ก่อน <laughs> <laughs> ใช่ คือแบบความรู้สึกคุณคือเหมือนแบบ เนี่ยเอ้ย พลังงานมันเชื่อมกันนะ พลังงานมันเชื่อมกัน มันน่าจะมีแบบช่วงที่ห่างกันน่ะ น่าจะมีคำพูดหรือมีอะไรที่ทำให้เขาอะจบ แล้วคุณก็แยกอะไรเงี้ย เป็นคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเครียด รู้สึกไม่เชิงเครียดอย่างนั้นนะ มันคือความแบบเปรี้ยงอะฟ้าผ่ากลางสมองกลางใจแบบแบงค์ชาไปหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ใช่ เป็นแบบ เป็นทั้งโกรธ ทั้งเกลียด ทั้งเศร้าแบบอารมณ์คือแบบเป็นความรู้สึกเสียใจมากๆ แต่ถ้าเขาจะมาถามว่าคุณจะเปิดใจคุยไหม ก็คุย <laughs> ใช่ ถ้าเขากลับมาก็ยอม ก็ยอมเปิดใจ ก็ยอมคุย ยอมไปหา ยอมอะไร แต่ว่าไอ้ข้างในเรื่องที่ผ่านมา ก็น่าจะยังไม่ลืมแหละ มันก็ยังเป็นความรู้สึกในใจอยู่ สิ่งที่เขาเคยทำให้แบบเสียใจแบบเจ็บช้ำน้ำใจสูงมากนะ เอาดูความสัมพันธ์ก่อนว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้แล้วกัน สัมพันธ์ณตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาณตอนนี้ ความสัมพันธ์ณตอนนี้ ใช่ใช่ใช่อุ้ยพลังงานแบบพลังงานเชื่อมกันมากเลยอะอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่าที่ทำให้เกิดความแบบความเศร้าโศกเสียใจและแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาที่ผ่านมาแล้ว แต่คุณก็ยังไม่ลืมสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจอยู่ ซึ่งมันมีพลังงานแบบพลังงานของสิ่งที่เขาเตรียมมา สิ่งที่เขาเตรียมจะให้อะ มันเป็นพลังงานที่แบบในอนาคตมันจะส่งมาถึงคุณนะ หรือมันอาจจะส่งมาถึงแล้วก็ได้เนาะแล้วแต่บางคนที่มาดูว่าแบบเป็นช่วงไหนอะไรเงี้ย คือบางคนก็คือได้รับพลังงานที่เขาเตรียมมาให้แล้ว แบบมาส่งถึงมือแล้ว แล้วกำลังแบบคิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับมันต่อดีประมาณนี้เนาะ หรือบางคนที่ยังไม่ได้รับ เขากำลังที่จะเตรียม เตรียมบางสิ่งบางอย่างมาให้อยู่ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ขอดูไพ่เสริมหน่อย ใช่ เป็น ถ้าใครที่แบบดูดวงเยอะๆแล้วแบบ ศึกษาเรื่อง Twin Flame เนี่ย อันเนี้ยมีโอกาสเป็น Twin Flame สูงมากเลยนะ เป็น Twin Flame ที่อยู่ในช่วง separation แล้วกำลังจะ reunion อะต่างคนต่างไปเติบโตทางความคิดของตัวเองงั้นขอดูสถานการณ์ที่ไพ่จะเล่าในอนาคตหน่อย ดูหน่อยสิสถานการณ์ที่ไพ่อยากจะเล่าในอนาคตสักนิดหนึ่ง วันนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไพ่จะเล่าในอนาคต King of Rose อันเนี้ยไพ่เนี้ยไพ่ King ของสำรับเนี้ยมันจะเป็นผู้หญิงเนาะก็เลยรู้สึกว่า คือมันเหมือนเป็นฝั่งตรงข้ามอะปกติที่เราเห็น King อะเราจะเห็นถึงความนิ่งถึงความที่ฝั่งตรงข้ามมีสิทธิ์เลือกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือน มัน King ในสำรับเนี้ยมันเป็นขั้วตรงข้ามเหมือนทางคุณน่ะหรือคนที่แบบว่าโดนทำลายความรู้สึกอะจะเป็นคนที่สามารถมามีความสามารถในการมากุมอำนาจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น มาขอดูสิ่งที่จะเล่าในอนาคตเนี่ยเฮ้ยมันเชื่อมกันหมดเลยจริงๆอะ To be continue มีการแบบแอบไม่บอกด้วยนะ ความสัมพันธ์ในอนาคตไพ่บอกว่า ให้คุณแบบปล่อยสบายๆไปได้เลย ความสัมพันธ์เนี้ยคือถ้าใครที่ยังห่างกันอยู่แล้วเกิดความกังวล มันยังไม่จบมันจะยังมีความสัมพันธ์นี้ต่อแน่ๆ แล้วก็ให้ปล่อยใจสบายๆ เพราะว่าสิ่งที่เขาเตรียมไว้อะเขาน่าจะเตรียมเป็น คำพูดที่ ตอนแรกอาจจะพูดว่ามันเป็นคำพูดที่โรแมนติกอะแต่อยู่ดีก็รู้สึกว่ามันไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้นนะอาจจะด้วยความเป็นตัวเขาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันจะเป็น แต่มันจะเป็นคำพูดหรือ เป็นสัญญาเป็นเหมือนข้อเขาเรียกอะไรข้อตกลงเออในความรู้สึกเรามันเป็นประมาณเนี้ยเขาจะมีแบบข้อตกลงมาให้ ไหนไพ่เล่าอะไรได้อีกไหม เนี่ยมันจะมีการกลับมา มีไพ่การเดินทางเข้ามาสูงมาก แบบจะมีการเตรียมตัวเหมือนเขาตอนนี้เขาอยู่ในเฟสของการเตรียมตัวที่จะกลับเข้ามาหาคุณเนาะ เป็นการแบบเป็นช่วงที่จะ reunion เนี่ย นั่งรอสวยๆได้เลย <laughs> ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้เนาะสามารถนั่งรอสวยๆได้เลย จะมีคนกลับเข้ามาเนาะช่วง separation ช่วงที่แบบแยกห่างกันไปหรือกำลังแบบคิดถึงใครอยู่เนาะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามา ใช่เขาจะกลับเข้ามาด้วยความมั่นใจมากๆ มั่นใจในตัวเองมากๆ มั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ อยากให้อธิบายเพิ่มอีกนิดนึงอะไพ่จะบอกไหมอะ ระยะเวลาก็ได้หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับที่เขาจะกลับมาก็ได้ โอเคออนอุ้ยเหมือนแบบ เดี๋ยวขออีกสองใบก่อน การผิดแบบไม่ใช่ เออการกลับมาครั้งนี้มันจะแบบมั่นคงแล้วมันจะดีมากๆมันเหมือน เนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณเคยวาดฝันไว้แล้วแบบมงลงอะสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันแล้วอะไรที่แบบเป็นความคิดเป็นฝันกลางวันหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบ เอออยากให้สิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอะหรือว่าใครที่แบบว่ากังวลอยู่อะคิดเรื่องดีๆนะคิดไปว่าเขาจะมาง้อคิดอะไรเงี้ยคิดคิดอยู่ใน คิดคิดแบบมันไม่ใช่ให้ความหวังตัวเองอะคือต้องแบบไงอะ แบบคิดในเชิงบวกเอออารมณ์แบบนี้ดีกว่าแบบว่าคิดในเชิงบวกเข้าไว้เนาะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ ในสำหรับบางคู่บางคนน่ะ สัมผัสได้ถึงของการแบบ เหมือนเขาจะเข้ามาแล้วก็ถามว่าแบบเออที่ผ่านมาแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหมแบบเป็นความห่วงใยความอ่อนโยนที่ทำให้คุณแบบว่าน้ำตาคลอแบบฟูมฟายสามารถร้องไห้แล้วเขาก็จะแบบคอยแบบ คือเหมือนคอยปลอบโยนอะน่าจะเป็นคำนี้แบบคอยปลอบโยนคอยซับน้ำตาให้แบบว่าคอยอยู่ข้างๆเข้าใจแล้วแบบเข้าใจทุกสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจแล้วก็มันจะ มั่นคงมากขึ้น อุ๊ย ขอสรุปอะไรสักใบหนึ่งสิมีอะไรบอกได้ไหม สรุปอะไรสักใบหนึ่ง ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนคนจะคิดมากคิดวนเวียนในความสัมพันธ์นี้มากๆอยู่ในหัว จนบางครั้งอะมันทำให้ ใช่เหมือนอยากให้ระวังว่าเหมือนคุณน่ะคิดกังวลเรื่องนี้มากๆอะ จนทำให้ energy ภายนอกที่ส่งออกไปอะมันดูแบบมันดูไม่จริงมันดูแบบ เออแบบเหมือนมันเป็นไม่ใช่มันดูไม่จริงอย่างนั้นอะมันเหมือน มันความกังวลเนี้ยมันมีพลังงานของคนภายนอกที่จ้องจะเล่นงานอยู่อะไรเงี้ยคือมันอาจจะเป็นแบบคำ gossip นินทาได้ต้องพยายามแบบ รักษา energy อันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ไพ่แนะนำว่าพยายามใส่หน้ากากเข้าไว้ <laughs> ก็แปลกไหมแบบคือเหมือนพยายามใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นอะแบบต่อให้ข้างในอะมันจะแบบล่มสลายแค่ไหนแบบคิดมากแค่ไหนอะพยายามใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นไว้เพราะไม่งั้นจะเป็นแบบที่ gossip นินทาได้เนาะอาจจะมีคนที่แบบไม่น่าไว้ใจอยู่รอบตัวคุณตอนนี้อะไรเงี้ยถ้าคุณแบบเปิดเผยความเป็นตัวตนมากเกินไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็น ที่นินทาแล้วก็แบบอาจจะถูกกล่าวหาใส่ร้ายได้อะไรเงี้ยก็พยายามใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นเข้าไว้ <laughs> เป็นคำแนะนำที่แปลกมาก อะขอดูไพ่นี้อีกสักนิดหนึ่งสุดท้ายสรุปให้หน่อยกับความสัมพันธ์ นี้ เนี่ยเป็นช่วง separation จริงๆ เนี่ยคือช่วงเนี้ยมันจะ ธรรมดาของการเป็นคู่แบบ Twin Flame อะไรเงี้ยเนาะมันจะเป็นการที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตในพลังงานของตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่มันเป็นช่วง separation อะมันค่อนข้างที่จะ ยากมากๆให้พยายามแบบ healing ตัวเองขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วก็พยายามซ่อมแซมสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าช่วง separation มันจะเป็นช่วงแบบ ปึ้งอะมันหลายๆอย่างเข้ามาแล้วก็ด้วยความที่ว่า ตอนเนี้ย มันมีคนที่ไม่ปรารถนาดีอยู่ ต้องผ่านตรงเนี้ยไปให้ได้ เนี่ยกับวิสเนกอุ้ยเนี่ยคือแบบ คือมันมีคนไม่หวังดีอยู่นะตอนนี้ให้พยายามแบบ healing ตัวเองแล้วดึงตัวเองขึ้นมาให้ไวให้รู้ทันกับคนที่ไม่หวังดีกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้เงี้ยให้รีบฟื้นตัวเองขึ้นมาเร็วๆ แล้วก็ พยายาม คล้ายๆกันเลยก็คือพยายามใส่หน้ากากให้แบบตัวเอง happy มีความสุขเนาะใส่หน้ากากเข้าไว้แบบมันอาจจะมีคำดีกว่านี้แต่เราคิดไม่ออกอะ่ะเออแบบว่าพยายามแบบใส่หน้ากาก happy energy เข้าไว้เพราะว่า เออทุกคนเนาะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะไว้ใจได้หรือว่าเป็นตัวเองแล้วมันจะไม่กลับมาทำร้ายเราเนาะประมาณนี้ก็อยากให้ เออระวังไว้หน่อยเนาะช่วงนี้ส่วนในเรื่องของความรักก็คือในช่วง separation เนี่ยจะมีกลับมาแน่นอน เดี๋ยวจะมีการ reunion กลับมาแน่นอนเนาะก็ พยายาม keep energy สดใสเข้าไว้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ random คลิปนี้ก็ ถ้า รู้สึกว่ามันมี energy อะไรมาเดี๋ยวก็จะมาทำใหม่ละกัน โอเคสำหรับวันนี้happy กับความรักค่ะทุกคน สู้ๆ บ๊ายบาย